อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
พบกับดิฉันเด็กหญิงอาเซียฮุสาบะแอ
และดิฉันเด็กหญิงโซนิตาแสงน้อยในรายการสีสันพรส
สีสันพรสในวันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับกิจกรรมตลาดนัดอาชีพ
ซึ่งเพื่อนๆแต่ละห้องได้ออกบูธทำอาหารมาขายกัน
กิจกรรมในครั้งนี้จะมีอะไรน่าสนใจนั้นตามพวกหนูไปเลยค่ะ
กิจกรรมตลาดนัดอาชีพในปีนี้นักเรียนจะต้องใช้คูปองแทนเงินสดในการจับจ่ายซื้ออาหารและเครื่องดื่มที่ร้านต่างๆ โดยในเบื้องต้นทางโรงเรียนจะแจกคูปองฟรีคนละ 4 ใบ และตอนนี้พวกเราก็ได้มาอยู่ในงานแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละร้านเขาขายอะไรมาบ้าง ตามพวกหนูไปเลยค่ะ
สำหรับร้านค้าที่ขายมีทั้งหมด 6 ร้านด้วยกัน ได้แก่ ชั้นป.1 ร้านน้ำ
และตอนนี้เราได้มาอยู่หน้าร้านน้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของร้านกัน วันนี้มีน้ำอะไรขายบ้างคะ
ค่ะวันนี้ป.1นะคะมีน้ำโกโก้นะคะ น้ำชาเขียวนะคะ แล้วก็น้ำชาเย็นแล้วก็น้ำลำไยค่ะ
ชั้นป.2 ร้านเฟรนช์ฟราย ชั้นป.3 ร้านขนมครกจ้า ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่หน้าร้านไข่ครกจ้า โดยคุณครูคนสวย ไม่ทราบว่าวันนี้เตรียมไข่มากี่ลูกคะ
วันนี้ครูได้เตรียมมา500 ลูกให้นักเรียนกินเต็มที่เลยค่ะ
โอ้เยอะมากๆเลยค่ะ ชั้นป.4 ร้านแซนด์วิช ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่หน้าร้านแซนด์วิชค่ะ แซนด์วิชร้านนี้มีไส้อะไรบ้างคะ
แฮมไก่ปูอัด ไก่ยองปูอัดมายองเนสค่ะ
โอ้น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ทราบว่ามาซื้ออะไรคะ
ซื้อแซนด์วิชครับ
ชั้นป.5 ร้านซูชิ และชั้นป.6 ร้านยำไก่แซ่บค่ะ ไก่แซ่บร้านนี้มีสูตรพิเศษอย่างไรบ้างคะ
ก็เราก็ใส่สูตรตามร้านทั่วไปแต่ว่าที่พิเศษก็คือเน้นเครื่องเยอะๆ แล้วก็เพิ่มความแซ่บความเผ็ดลงไป มันก็จะได้รสชาติที่จัดจ้านค่ะ
วันนี้ชอบอาหารร้านไหนมากที่สุดคะ ร้านแซนด์วิชป.4 ค่ะ ร้านซูชิป.5 ค่ะ
ไม่ทราบว่ากำลังกินอะไรอยู่คะ
ยำไก่แซ่บของป.6 ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
ชอบกิจกรรมในวันนี้ไหมคะ
ชอบครับ เพราะมีอาหารหลากหลายอย่างได้กิน มีแซนด์วิช ยำไก่แซ่บ ซูชิ เฟรนช์ฟราย อร่อยทุกอย่างครับ